รู้แจ้งโลกปลดโศกทุกสิ้น ฝึกศีลธรรมจนเป็นอาจิน ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์พระสินทรัพย์มีธรรมนำทาง สนทนาด้วยภูมิปัญญา ให้ญาติโยมมัน
สาธุครับญาติธรรมอันเป็นที่รักยิ่งครับผมพบกันปัมประเจน
เป็นประจำ
นั่นแน่ <laughs> เดี๋ยวนี้ขัดมุกได้ด้วยพบกันปัมประเจน
เป็นประจำครับ
จากเพจสังกะลี
หลวงตาสินสังกะลี
อ๋อเพจหลวงตาสินสังกะลีษีขอกราบง่ามเล็บขบทุกท่านเลยนะครับญาติธรรมทั้งหลายหรือว่า FC เพจหลวงตาสินสังกะลีษีช่วยกดติดตามหน่อยนะครับตอนนี้บอกตรงๆว่าคนติดตามแค่14คนเองนะครับหรือว่าสงสารเจ้าของเพจเลยละกันนะครับคือน้องเอิร์ธบ้านตราดนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะไปสัมภาษณ์แม่ชีท่านหนึ่งนะครับผมจะเป็นใครนั้นนะครับเดี๋ยวติดตามชมได้ในเพจหลวงตาสินสังกะลีษีอ้อแล้วก็วันนี้พิธีกรรับเชิญนะครับมาจากทีวีช่องนนทรีนะครับหัวปลาแม่ <laughs> หัวปลาหม้อไฟอร่อยมากเลยนะครับ พิธีกรจะเป็นใครนั้นแม่ชีจะเป็นใครนั้นติดตามได้ในเพจหลวงตาสินสังกะลีษีอ้อก่อนอื่นต้องขอกราบขอบคุณบอลเชิญยิ้มบ๊อบบี้3.50 บาทที่ร้องเพลงถวายให้กับองค์หลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมบอกตรงๆว่าเพราะมากเพราะจริงๆ ไปชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะไปตลาดช่องเม็กหน่อย เอิร์ธกุญแจ
กุญแจเสียบที่รถมอไซค์นะครับ
เหรอ อยู่มอไซค์เหรอ โถ่บ้าเอ้ยก็ไม่ต้องพูดก็ได้ว่ากุญแจเสียบมอไซค์จะแอคซะหน่อยว่ามีรถเบนซ์โถ คนเราหน้าตาดีๆอย่างนี้จะมีรถเบนซ์บ้างไม่ได้ไงวะ เอามึงจะตามมาทำไมเอิร์ธอายนะเว้ย แจอยู่มอไซค์บ้า ไป <laughs> บ้า
ละความโลภไปวางกิเลสก่อกรรมแล้วจึงกลายเป็นเปรตความต้องการของคน
สาธุครับแม่ปอ ก็ แม่ปอคิดไงถึงมาบวช ที่วัดนี้
คือจริงๆแล้วเคยมีความคิดมา นานแล้วค่ะก่อนที่จะเจอหลวงตา คือซึ่งเมื่อก่อนก็ชอบไปทำบุญไปถือศีลบ้าง3 วัน 5 วัน เคยคิดว่าในความคิดเราว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะ เราไม่เป็นผู้ชายเราก็บวชพระไม่ได้ เราก็อยากจะแบบ เกิดมาสักครั้งหนึ่งได้บวชชีเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองในความคิดเราเมื่อก่อนนะ
บำเพ็ญศีล
ใช่ ประมาณนี้
แล้วแม่ปอบวชมาได้กี่เดือนแล้ว
ตอนนี้บวชน่าจะเดือนกว่าแล้วนะบวชตั้งแต่วันที่5เดือนที่แล้ว ประมาณบวชได้เดือนกว่า
แล้วตอนมาบวชนี่เอาอะไรมาบ้างหรือเขาให้บวชได้เลย
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยค่ะคือมาวันที่4แล้วก็ ให้แจ้งทางแม่เจิ้นเนาะแม่จีแอนเนาะว่าตอนเช้าวันที่5เราบวชได้ไหมต้องมีอะไรบ้างบอกถ้าเราพร้อมเราก็บวชได้เลยเพราะทางวัดจะมีชุดชีให้2ชุด แล้วก็อุปกรณ์การเวลาฉันเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีอะไรเลย ที่เตรียมมา
แล้วมาอยู่ เดือนกว่านี่แม่ปอรู้สึกยังไงบ้างสบายใจไหม
ถามว่ารู้สึกสบายใจไหมสบายใจมากแล้วก็เราก็งงตัวเองนะถามว่าซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเราเคยปฏิบัติไปถือศีลบ้าง5วัน7วัน10วันอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มีความสงบเหมือนอยู่ตรงนี้ เพราะว่าถามว่าเดือนกว่าเราก็ถามตัวเองอยู่นะว่า เราอยู่ได้ยังไงคือใจเราก็ไม่คิดที่อยากจะออกไปข้างนอกหรือ ไม่มีความรู้สึกอยากอะก็มองตัวเองนะคือสิ่งที่เราเคยผ่านมาเราก็โอ้ทำเรื่องอะไรที่มัน ถ้าทางโลกมันก็ถือว่าทั้งดีทั้งชั่วเนาะมันก็มาเยอะแต่ว่า ถามว่าเรามาอยู่ตรงนี้ทำไมเรา มันถามว่าสงบมันเหมือนใจมันไม่ฟุ้งไม่คิดมันแปลกอ่ะ มันแปลกอะค่ะ
แม่ปอจะ เหมือนมีเรื่องอะไรติดอยู่ทางโลกบ้างครับหรือไม่มีแล้ว
ตัวพี่เองทางโลกก็คือมีลูก คือลูกตอนนี้ก็คืออยู่บ้านคนเดียว แล้วก็คือตัวพี่ศรีเองเนี่ย ก็มาอยู่ที่วัดแล้วงานก็จะไม่ค่อยได้รับคือความห่วงอะเนาะความเป็นแม่มันก็ จะถามว่าไม่คิดไม่ห่วงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าการห่วงของพี่พี่ก็กล้าพูด ได้เต็มปากเลยนะว่ามันไม่ได้ห่วงแบบนั้นอะมันแค่แบบแล้วเขา มันไม่ได้แบบไม่ได้คิดถึงแบบอุ้ยจะต้องอยากไปหาหรือจะต้องแบบ อุ้ยจะต้องไปนะอยากไปเจอลูกไปอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีตรงนั้นเลยแต่เพียงว่าแต่ใจพี่อ่ะพี่ตั้งใจว่าบวชครั้งเนี้ยอาจจะบวชได้3 เดือน5 เดือน6 เดือน แต่อยากถ้าสึกก็จะอย่าไปอยู่กับลูกสัก 2-3 ปีให้เขาจบม.6 อ้าวเขาอาจจะไปต่อมีอยู่หออยู่อะไรเราก็ปล่อยเพราะอีกอย่างต่อไปเขาก็ มีงานทำมีครอบครัว อะไรประมาณนี้แล้วก็คือพี่จะบวชต่อเนี่ย ตลอดชีวิตหรือก็ดูอีกทีแต่ว่าเพราะว่าคือตอนเนี้ยถ้าตัวพี่ศรีเองยังอยู่บ้านมันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่อันนี้พี่ศรีก็มาอยู่ทางนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากแต่ถามว่าความห่วงความอะไร ไม่ห่วงไม่คิดว่าอุ้ยลูกจะต้องเรียนเท่านู้นเท่านี้ต้องจบต้องอะไรไม่เคยมีความหวังคาดหวังกับลูกเลย แค่อยากให้เขาดูแลตัวเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ไปอยู่ในสังคมได้ให้เขามีศีลมีธรรมมีมาทางนี้แต่ตัวพี่เองพี่ไม่ได้ปลูกฝังลูกตั้งแต่เด็กๆไง การเข้าวัดการมาฟังนี่มันก็เรื่องยากนะเด็กเดี๋ยวนี้มันพูดยาก
เด็กสมัยนี้ไม่ค่อย
ใช่มันก็มีห่วงแค่ตรงนั้นแหละถามว่าห่วงมากมายไหมก็เฉยๆนะ
ครับ
เริ่มปล่อยแล้วตัวพี่เองพี่ก็งงตัวเองเหมือนกันซึ่งเมื่อก่อนเราอยู่ข้างโลกเราก็เป็นคนที่รักสวยรักงามทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยคือกลัวไม่สวยไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่วันที่เราบวชทำไมเราไม่มีความคิดว่าอุ้ยทำไมถ้าเราตัดเราโกนผมแล้วเราจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีเลยแปลกมากแล้วก็รู้พี่วันที่พี่บวชพี่มีความรู้สึกข้างในว่าเฮ้ยเรามีความสุขนะเราเหมือนสิ่งที่เรารอคอยเราอยากบวชอะไรอย่างเงี้ย
มันหายไปแล้ว แล้วความรู้สึกของแม่ปอเวลาอยู่กับคนหมู่มากเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ถามว่าอยู่กับคนหมู่มากรู้สึกยังไง ก็เฉยๆนะเพราะว่าคือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยอยู่ข้างนอกที่ยังไม่บวชก็ไม่ค่อยวุ่นวายกับใครอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่ จะปล่อยวางได้ง่าย จะเป็นคนไม่ค่อยคิดเยอะ จะเป็นคนไม่ค่อยมองคนในแง่ลบอ่ะคือใคร เจอใครก็ จะดีหมดอ่ะในพี่อ่ะพี่ก็เป็นคนที่เหมือนพี่ศรีเคยพูดนะตอนที่ พี่เมื่อก่อนอยู่ทางโลกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันเนี่ยพี่ศรีพูดว่ามึงอะเหมือนคนฉลาด แต่มึงอะโง่ คือความโง่ของเขานี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะแต่เราพี่เป็นคนง่ายๆอ่ะพี่เป็นคนที่ไม่ค่อย อะไรก็ได้คือเหมือน คนนี้สมมุติเปรียบเทียบเหมือนอาหารเราชอบ เราก็กินเยอะหน่อย เราไม่ชอบเราก็กินน้อยหน่อยเราไม่ต้องไปติเหมือนคนอ่ะ ถ้าเกิดคนนี้มันไม่ใช่คือคนละเคมีกับเราหรือเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราก็ห่าง แต่คนที่เรานู่นนี่เราก็คุยด้วยหน่อย แค่นี้เองมันไม่จำเป็นจะต้องว่าอุ้ยนู่นนี่นั่นแล้วเราพี่ไม่ค่อยจะไปจ้องจับผิดใครหรือว่าจะต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเป็นคนจุกจิกนู่นนี่เธออยู่ตรงนี้พี่ว่า แล้วแม่ชีที่นี่ก็น่ารักทุกคน เรารักกันเราคือ ครอบครัวเดียวกันจริงๆ ไม่มีการที่จะวุ่นวายนู่นนี่นั่นนะ แม่ชี250กว่าคนนี่เยอะนะคะไม่ใช่น้อยคือเรา ฉันข้าวเสร็จเรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันเรามีแต่ความเมตตา เพราะว่าพ่อสอนมาดี
แล้วหลังฉันข้าวเสร็จนี่ก็กลับกุฏใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือหลังฉันข้าวเสร็จก็จะกลับกุฏใครกุฏมันเพราะปกติชีเนี่ยจะไม่ค่อยไปเขตในคือของพระคือก็กลับถ้าไม่มีธุระคือถ้าไปก็ต้องมี2 หรือ 3 คนที่ไปเป็นเพื่อนฝั่งพระ ต่างคนก็ต่างกลับกุฏมาภาวนา มาดูลมอ้าวแล้วแต่ ที่ตามที่หลวงตาอ้าว มึงฉันข้าวเสร็จมึงก็นะใครจะนอนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนมีปัญญาก็จะนอนไหม
แล้วแม่ปอคิดจะบวชอีกนานไหมครับก่อนที่จะแบบกลับไปอยู่กับลูกครับ
ในความคิดยังไม่คิดว่าจะบวชนานหรือบวช หรือจะสึกเลยไม่เคยคิดก็อยู่ไปเรื่อยๆก็จะดูตัวเองดูความคิดตัวเองดูใจตัวเองดูกิเลสตัวเองความอยากว่าเราอยากอะไรบ้างแล้วก็
ไปเรื่อย
จะดูลูกฟังข่าวลูกอยู่บ้างว่าเขาปฏิบัติตัวแบบไหนอะไรแบบไหนถ้าเขายังโอเคไม่มี อะไรที่แบบคือ
ๆไม่ออกนอกลู่นอกทางมากเกินไป
เราก็จะอยู่อย่างนี้ไปก่อน เพราะว่าถามว่าอยู่ตรงนี้เรา ถามว่าหลวงตาบอกว่าความสุขไม่มีจริงหรอกแต่ มันคือเหมือนว่าอยู่ข้างนอกมันมีกิเลสอะนะกิเลสความเพลินความหลง มันมีเยอะอันนี้มันเหมือนเราอยู่ในสายศีลแล้วเราก็ใจเราก็โอ้เราเฮ้ยหนึ่งอากาศ สองความสงบ มันไม่มีความอยากได้ไม่มีความอยากไม่ต้องไปแข่งกับใครไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเราอยู่อย่างเงี้ย เราก็ไม่แทบจะไม่ได้ใช้ตังค์คือใช้ก็คือพี่ก็จะแบบใส่บาตรทำบุญตอนเช้าที่ศาลา ตอนเย็นไปฟังธรรมก็ใส่อะไรอย่างนี้ก็คือข้าวของเครื่องใช้อาหารการกินทางวัดก็มี
มีให้
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งแม่ปอภาวนาวันละกี่ครั้งนานไหมครับ
ถามว่าภาวนาวันละกี่ครั้ง มันก็ไม่นับนะว่างเราก็ดูลมก็เหมือนแบบที่ คือบางทีเราลืมตาเราก็ดูลมได้ บางทีคือส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ตอนที่บวชแรกๆเนี่ยยังไม่ค่อยมีการภาวนาที่บ่อยบ่อยมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยสักหลังนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งช่วงหลังเรารู้สึกว่าเราเริ่มแบบ อยากมันเริ่มภาวคือกลางคืนเนี่ยพี่ไปฟังธรรม ใช่ไหม ไปฟังธรรม ทุ่ม 2 ทุ่มบางทีเราอยู่ศาลาเราก็นั่งภาวนาดูลมบ้างฟังครูบาอาจารย์พอกลับมาเสร็จอาบน้ำเราก็จะภาวนาประมาณชั่วโมงกว่าชั่วโมงครึ่งหรือบางทีก็ชั่วโมงหนึ่งฟังหลวงตาฟังคลิปครูบาอาจารย์ก็จะนอนประมาณ 3 ทุ่มไม่เกิน4 ทุ่มอะไรเงี้ยบางทีก็ดูนอนดูลมก็หลับไปอ่ะตื่นมาถ้าตี 2ตี 3บางทีก็มานั่งบ้างครึ่งชั่วโมงบางทีอารมณ์ตรงนั้นมันยังมีความง่วงแต่เราฟังครูบาอาจารย์ให้เราฝืน กิเลสฝืนใจอ่ะเราลองดูดิคือเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างที่จะอยากภาวนาเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าเราไม่ได้ว่าอุ๊ยจะต้องภาวนาเอาเป็นเอาตายไม่เราทำในสิ่งที่ เราเอาตัวเราว่าเราทำไหวอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ฝืนอะไรมากมายค่อยๆค่อยๆซ้อมไป ค่อยๆดูไปค่อยๆอะไรไปบางทีกลางวันเงี้ยอยู่กุฏเอาทำนู่นทำนี่ถูบ้านหรืออะไรนู่นนี่เสร็จก็มานั่งดู ลมบ้างครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงอ่ะเดี๋ยวก็เดินบ้างเดี๋ยวทำนู่นทำนี่อ่ะเดี๋ยวก็มาดูอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาอยู่เนี่ยเห็นพี่ศรีบ่อยไหมคิดถึงพี่ศรีบ้างไหมครับแล้วก็ มีได้คุยกันบ้างไหม
ไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่ค่อยได้คุยกันด้วยแล้วก็
มีคิดถึงบ้างไหมฮะ
ถามว่าคิดถึงไหม มันถามว่าคิดถึงไหมเฉยๆไอ้ถามว่าคิดถึงไหมมันอยู่กันมานานด้วยเนาะมันอยู่กันมา17-18
เฉย
ปีไอ้ความที่คิดถึงความหวงความห่วงแบบนู่นนี่มันหมดไปมันหมดแล้วอะมันเหมือนอีกภาคนึงแล้วอะ มันเหมือนการอยู่กันมันเหมือนเป็นเพื่อนพี่ศรีนี่เป็นทั้งเพื่อนทั้งพ่อและพี่ศรีเป็นคนที่อยู่กับเรา เขาไม่เคยทิ้งเราเลยแม้แต่ที่วันที่เราทุกข์ พี่ศรีเป็นคนที่ เราไม่ได้อวยเขานะ ถามว่าเขาไม่ได้มีทางโลกเขาไม่ได้มีสมบัติมาตรฐานให้เราแต่เขาเป็นคนที่เขาไม่เคยทิ้งเรา เราจะทุกข์ขนาดไหน เขาเป็นคนที่ไม่เคยซ้ำเติมเราไม่เคยซ้ำเติมเมียไม่เคยดูถูกไม่เคย มีแต่ให้มีแต่ช่วยมีแต่ให้กำลังใจ มันอยู่กันมันเหมือนเพื่อนตอนนี้มันก็อยู่กันเพื่อ ลูกอะนะเพราะพี่ศรีก็มาทางเนี้ย พี่กล้าพูดได้เลยว่าพี่ศรีไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง เหมือนถ้าพูดแบบเหมือนได้ผัวใหม่เหมือนเขาเป็นคนอีกคนหนึ่ง โดยที่แบบ ถามว่าเราดีใจไหมเราดีใจมากที่เขามาทางนี้แบบ มันเป็นบารมีหลวงตาด้วยหลวงตา ไม่เคยสอนพี่ศรีว่าไอ้ศรีมึงต้องนี่ไอ้ต้องนู่นเขาเป็นของเขาเอง เพราะหลวงตาทำให้เห็น
ช่วงสุดท้ายนะครับแม่ปอ ช่วงนี้มันมีข่าวเกี่ยวกับหลวงตาครับแม่ปอรู้สึกยังไงบ้างครับ
เรื่อง
พวก มีคนบอกว่าหลวงตาอวดอุตริบ้าง
พระธาตุ
เกี่ยวใช่เรื่องพระธาตุประมาณนี้ครับ
ถามตัวพี่เองถามว่าดูข่าวดูในเฟซดูอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือหลวงตาก็เหมือนพ่อเหมือนพ่อเหมือนพ่อเรา ถามความรู้สึกว่านู่นนี่นั่นไหม คนถ้าเขาไม่รัก ให้เราจะไปพูดยังไง ใจเขาก็ไม่รัก เราคิดว่าตัวเราเองเนี่ยเราอยู่ณตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เรารู้ว่าพ่อของเรา ครอบครัวเราเป็นแบบไหน เราภูมิใจแต่ถามว่าจะมีอารมณ์ที่โกรธหรือไม่พอใจ ก็เฉยๆนะก็ใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้น ทุกวันนี้ แม่ปอไม่รู้นะว่าคนข้างนอกเนี่ย คนที่ยังไม่เจอหลวงตา แล้วปรามาสหลวงตา แต่คนที่เจอหลวงตาแล้ว แล้วเข้ามาอยู่มาอย่างเงี้ยมาได้กราบหลวงตามาอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนจะต้องเห็นจะต้องมีความรู้สึกเหมือนเรา ว่า หลวงตาเป็นพระที่ยังไงอะ
มีแต่ให้นะ
ถูกเราเกิดมาในชีวิตนะเรากล้าพูดได้เลยกล้าพูดได้เต็มปากว่า50 กว่าปีเนี่ยเราก็ทำบุญมา ก็ชอบทำบุญคนหนึ่งนั่นแหละ เราก็ไม่เคยเห็นพระที่ไหนแบบนี้นะ ที่จะมีเมตตากับ ญาติโยมกับทุกที่ หน่วยความช่วยเหลืออะไรที่หลวงตาเข้ามาหาหลวงตาหลวงตาไม่เคยปฏิเสธหลวงตามีแต่ทานมีแต่ให้ โดยที่ว่าความรู้สึกกับเรา ไม่เคยเห็นนะเราไม่ได้ว่าอุ้ยหลวงตา มาเมตตาครอบครัวเราแล้วเราดีไม่ใช่หลวงตาเมตตาทุกคนไม่ว่าคนรวยคนจนคนยังไงคนหลวงตาไม่มีเคยว่าใครอ่ะ แต่คนที่ไม่รู้ เราก็ไปว่าเขาไม่ได้เขาก็มีสิทธิ์คิดถูกไหม เรารู้ตัวเองดีกว่า หลวงตาจะพูดตลอดว่าให้ดูตัวเองอย่าไปตำหนิใคร
ปล่อยเข้าไป
ถูกปล่อยเข้าไปช่างเขาช่างเขาเราก็เลยมีความรู้สึกก็ เราก็ต้องฟังในครูบาอาจารย์ในพ่อที่พ่อเราสอนนะเนาะว่า เราทำเราก็ได้กับตัวเราเอง หลวงตาบอก คนอื่น ไม่ดี เรายังเดินหนีได้ แต่ตัวเราเองไม่ดีเราจะเดินหนีไปไหน ให้ดูตัวเองให้มากๆดูใจตัวเองให้เยอะๆพี่ก็ยอมรับนะว่าตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็ผ่านแบบ สิ่งเร็วๆพี่ก็ทำมาเยอะ บางที หนึ่งอารมณ์ เพลินเพื่อนทุกอย่างกิเลสความอยากได้เพลินทุกอย่าง ทำบางสิ่งทำอะไรในสิ่งที่เราก็ไม่อยากพูดนะมันทุกคนมันมีข้อผิดพลาดมาตลอด แต่ณวันนี้พี่ก็ บวชครั้งนี้ พี่ก็ค่อนข้างที่มั่นใจตัวเองพอสมควรนะว่าพี่ จะทำให้ดีที่สุด เหมือน คนเรามันไม่รู้จะวิ่งหาอะไรเนาะ ยิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อย
แล้วก็ไม่เจอด้วย
ใช่ทุกอย่างมันไม่จริงจังหลวงตาบอกก็อย่าไปจริงจังกันมากนะ ดูตัวเองให้มากๆดูลมดูลมเยอะๆหลวงตาบอก
สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดลูกสาวดูคลิปนี้อยู่ อยากมีอะไรอยากจะบอกกับลูกสาวไหมครับ
พี่เหรอ ถามว่าลูกพี่พี่ก็รู้นะว่าเขาเป็นแบบไหนเราปลูกฝังเขามาแบบไหน เราอยากจะบอกเขาว่า แม่ถึงมาตรงนี้ แม่ก็ยัง มีความรักนะทางโลกก็มีห่วง ไม่ใช่ว่าแม่ทิ้ง และพ่อทิ้งหนูมา แม่อยากให้หนู เป็นคนดีหนูไม่ต้องเรียนสูงเอาใบปริญญามาให้แม่หรือต้องจบนู่นนี่นั่น ไม่จำเป็นสำหรับแม่ให้เขาเป็นคนดีมีศีลมีธรรม แบบมีความเมตตาไม่เป็นภาระให้สังคม เราก็ช่วยคนที่ลำบากกับเรา อยากให้เขาเข้าให้มีความเมตตา แล้วก็
มีศีลมีธรรม
ถูกให้มีศีลมีธรรมเพราะตัวเราเองเราก็เคยผิดพลาดมาเยอะ เยอะมาก เราก็ไม่อยากให้ลูกเราเป็นเหมือนเรา
ก็ขอกราบขอบคุณแม่ชีปอมากนะครับที่มาเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟัง ว่าคิดเห็นยังไงรู้สึกยังไงบ้าง กับเพจหลวงตาสินสังกะลีษีนะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณ คนดูทุกคนนะครับแล้วก็แม่ชีปอแล้วก็แม่ชีแป๊วนะครับ
ค่ะ สาธุค่ะ
นะครับ
ละความโลภไปวางกิเลสก่อกรรมแล้วจึงกลายเป็นเปรตความต้องการของคนมีมาก
อ้าว หมดเวลาแล้วเหรอเอิร์ธโอ้โหนี่ยังไม่ทันไปถึงช่องเมกเลยปะโถเอ้ยทีแรกจะเอารถมอเตอร์ไซค์ไปน้ำมันมันหมดเดี๋ยวต้องเอารถสามล้อครึ่งไปแล้ว
เขามีแต่สามล้อเครื่อง
ก็มันมีเครื่องที่ไหนแล้วแกมาดูสิเล่านี่มันมีเขาเรียกสามล้อครึ่งเดี๋ยวก็จะปั่นไปนี่แหละเป็นไงครับโอ้โหพิธีกรผม <laughs> พิธีกรของผมพูดน้ำไหลไฟดับเลยเป็นไงนี่ขนาดเด็กๆเนี่ยแม่ยังไม่ได้เอาเขียดตบปากนะนี่ถ้าเกิดเอาเขียดตบปากจะพูดน้ำไหลไฟดับกว่านี้อีกเป็นไงครับพิธีกรของผมนี่สุดยอดจริงๆผมบอกแล้วไงว่าเอิร์ธบ้านตราดเนี่ยพูดไม่ธรรมดาโอ้โหคล่องพูดคล่องเลยจริงๆเลยเชียร์เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้แม่ชีปอท่านก็คงทราบประวัติและการเป็นมาทำไมถึงมาบวชอยู่ที่นี่ทำไมต้องทิ้ง ทั้งลูกทั้งอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็อย่างที่บอกนี่แหละครับคนเราก็บอกว่าสร้างคนให้เป็นพระสร้างคนให้เป็นชีสร้างคนให้เป็นคนสร้างคนชั่วให้เป็นคนดีต้องที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ขอกราบขอบคุณนะครับทุกท่านที่ชมคลิปหลวงตาสินสังกะลีษีอ้อและขอบคุณบอลเชิญยิ้มด้วยนะครับขอบคุณบอลเชิญยิ้มจริงๆบ๊อบบี้3.50 บาทจริงๆที่อุตส่าห์ร้องเพลงถวายกับองค์หลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านทุกน้อยลงทุกน้อยลงทุกน้อยลงสาธุครับ เดี๋ยวพี่จะไปนี่นะไปช่องเม็ก โอเค เอิร์ธ
ครับ
กุญแจรถ
กุญแจนะ
อ๋อกุญแจมอไซค์ใช่ไหมรู้กุญแจมอไซค์ก็คาเสียบคาอยู่นั่นแหละไอ้บ้าเอ้ย จะมีรถกับเขาบ้างก็ไม่ได้เนาะชีวิตสังกะรีชูศรีจริงๆเชียร์
ทุกที่เรา
เอายังตามมาอีกพอแล้ว
จงหยุดยั้ง
นะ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 ละความโลภปล่อยวางกิเลสก่อกรรมแล้วจนกลายเป็นเปรต